เคยเป็นนักมวยปล้ำเหรอ
ครับ
แต่ตอนนี้ครูพละของเราเนี่ยมันเต็มซะแล้วอะสิ
ให้ผมเป็นครูผู้ช่วยก็ได้ครับ
ว่ายน้ำเป็นเปล่า
ผมไม่เคยคิดอยากเป็นครู พอเข้าวงการมาก็เจอของโหดเลย
ครูชื่อ สาง
โรงเรียนนี้มีเด็กแค่4 คนครับ แถมเรียนคนละชั้น จงเติมกลุ่มคำที่ถูกต้อง ตัวอย่างเช่นน้ำใจให้เติมว่าไมตรีเข้าใจไหม
ครับ
หรหด
มาก
ไม่ใช่
สุดๆ
อดทนเว้ย สอนที่นี่ไม่เหนื่อยอย่างที่คิดครับ แต่เหงา แล้วก็ทำให้ผมรู้จักกับ ใครคนหนึ่ง เฮ้ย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 
วันแรกของการถูกเนรเทศ โคตรเข้าใจหัวอกแดจังกึมตอนถูกเฉดหัวไปเกาะเซจู
เธอชื่อแอนครับ เป็นครูคนก่อนของที่นี่
เธอเคยได้เห็นหรือเปล่าว่าความรักเป็นเช่นไร
เนี่ยเหรอครูแอน
ไม่ใช่ คนนี้ครูจีจี้
ฉันไม่เห็น
แต่แขนอันเนี้ยของครูแอน
หรอก
หนูจำดาวได้
แต่ฉันก็รู้สึก
วันนี้ครูจะให้นักเรียนทุกคนวาดรูปครูแอน นี่ครูแอนเหรอ
ครับ
ก็เหมือนว่ามันไม่ต่างกันกับใจฉันเลย สิ่งนั้นที่เธอสัมผัส เราต่างรับรู้มันด้วยใจ บางอย่างไม่อาจมองเห็นมันด้วยตา แต่เราเรียนรู้มันด้วยใจ เราไม่ต่างกัน
พอครับ ครูแอนตอนนี้เขาไปไหนแล้วล่ะครับ
ครูแอนย้ายไปสอนกับแฟนเขาที่ม่อนฟ้า
ผมรู้สึกเหมือนอกหัก ตลอดครึ่งปีที่ผ่านมาชีวิตผมมีแต่เด็กๆ โรงเรียน แล้วก็ การคิดถึงครูแอน